อ่ะมื้อนี้อีพาไปเที่ยว กรมธรณีวิทยาคลองสามเด้อจ้ามื้อนี้เนาะ มันอีเป็นแบบ คือวันอาทิตย์อาหารก็ชิวๆก็พาลูกพาหลานมาเที่ยว ทีนี้ตรงนี้เข้ามามันอีเป็นวิดีโอเป็นการกำเนิดของโลก มาเข้าเบิ่งกันได้เลยผู้ใหญ่บัตรสามสิบบาทเนาะเออ ก็จะมีไดโนเสาร์ เนี่ยดูตามภาพไปเลยจ้ะมีไดโนเสาร์มีอะไรอย่างเยอะแยะมากมาย คือเด็กก็อีมีความรู้แหละพร้อมพามาเดินเล่นเด้อเป็นห้องแอร์เย็นๆเนาะบ่ฮ้อน เออ เป็นห้องแอร์เย็นๆบ่ฮ้อน มีควาย มีสมัยเก่าแก่ภาพจำลอง ตึกรามบ้านช่อง ทางรถฟงรถไฟ บ้านแก่บ้านโบราณแบบนี้ เนี่ย อันนี้ก็เป็นคนโบราณ จะมีภาพจำลองรูปปั้น โครงไดโนเสาร์อะไรใด ๆ ทุกคนคือเดินแล้วเพลินมาก คือเข้ามาแป๊บเดียวก็คือ เฮ้ยสองชั่วโมงแล้วเหรออะไรแบบเนี้ย แอร์เย็นๆช่ำๆ แล้วก็พาเด็กๆได้ความรู้ได้แบบรู้ อะไรอย่างคือแบบว่า เขาก็จะมีคำบรรยายว่าเป็นที่มาที่ไปแบบใดอย่างแบบเนี้ย ไดโนเสาร์มีพื้นดิน มีผิวเปลือกโลก ดินมีกี่ชั้นกี่ชนิดกำเนิดมาแบบใด มันจะเป็นแบบนี้เลยเด้อ เนี่ย อืม โครงไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มันมีป้ายติดบอกหมดว่า อายุจากปีเนาะ แล้วก็มันจะมีพวกถ้ำพวกเป็นแบบซอกเป็นซอยเข้าไป เอ้ย คือดีเดี๋ยวพาลูกพาหลานมาเที่ยวเดี๋ยวแค่อยู่แค่คลองสามนี่เองคลองสามของหลวงปทุมธานีนี่เอง เออ ดีได้ความรู้แล้วก็แบบฮะ ได้ความรู้แล้วก็แบบว่า เออ ได้มาเดินแอร์เย็นช่ำๆอากาศร้อนๆอยู่บ้านก็คือแบบว่าพาลูกพาหลานมาเที่ยวกันได้ นี่เลยจ้าเป็นแบบนี้เลย อืม เด็กๆเนาะส่วนมากบ้านเฮามักไดโนเสาร์ไดโนเสาร์พาลูกพาหลานมาเด้อ นี่ เดินไปเดินมาบางทีมันก็เพลินไปเนาะ อืม วันอาทิตย์ วันอาทิตย์มื้อนี้ก็ชิลๆกันเนาะ เออ ชิลๆ พากย์บ่ทันละบ่รู้อีพากย์มันหยัง คือให้ดูรูปเป็นหลักเลยเด้อ แต่บ่รู้ว่าโครงนี่มันเขาจำลองหรือว่าเพิ่น เพิ่นได้มาแท้ๆบ่รู้ว่าดูบ่ออก ทีนี้มาโซนนี้โซนนี้เป็นแบบโซนแบบเสียงคำรามมากเลยกึกก้องอลังการงานสร้าง นี่เพิ่นก็จะมีลำโพงเปิดเสียงให้ดู เด็กๆก็แบบสนใจเป็นพิเศษ เพราะว่ามีทรงมีเสียง เออ อะไรใดๆดิ้นได้ ตื่นตาตื่นใจไปอีกกับเด็กๆเด้อ เปิดโลกสถานียพัฒน์เหรอคะว่าอะไร เปิดโลกทัศน์สำหรับเด็กนะ นี่มันจะมีแบบนี้อ่ะเป็นรูปเป็นแม่กันไป ส่วนนี้เป็นภาพจำลองหรือก็จะแบบว่าเขาอี บรรยายนะว่าว่า ตัวนี้เป็นความยาวเท่าใดซื้อมาหยังกำเนิดมาแบบใดอย่างเงี้ย จากร้อยล้านปีมาแล้วแบบเนี้ย อืม ไม่เป็นไฟเนาะมันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะเพิ่นเฮ็ดให้เราบ่เห็น
มีแนวร่องและสันไปสลับกันตลอดรอบฟันคล้ายฟันจระเข้และงู
เออแล้วมันก็ดิ้นได้ห้อมเด้อมามันก็ดิ้นได้แล้วมันก็หายไป นี่นี่เต็มดูอยู่ๆมันก็ดิ้นขึ้นมาอีกเห็นไหม
อายุยุคครีเทเชียสตอนต้น คือเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีก่อน
เออมันจึ้งแบบนี้แหละสมัยใหม่เทคโนโลยีเข้ามา
เดินด้วยสองขาหลัง คอค่อนข้างยาว หางยาว
อืม
ปากยาวแหลม
เนี่ย ตอนช่วงนี้เขาไปพักไปเป็นแบบไหน
กินสัตว์ขนาดเล็กเป็นอาหารเช่นแมลงและกิ้งก่า
ไปแล้วเหรอไป เออจำนี้น่ะ
พบกระดูกขาหน้าท่อนบนและขาหลังท่อนล่างในชั้นบน
แล้วก็พามาเบิ้งมาเที่ยวกันเด้อ แล้วมันจะมีอันโลกดวงดาวดวงจันทร์ อันนี้ซอกถ้ำมันอย่างเนี้ยจำไม่ได้แล้วมันพื้นที่มันซับซ้อนก็เดิน โอ้เดินสนุกสนาน แล้วมันแบบบ่ฮ้อนอ่ะทุกคน ห้องแอร์เย็นๆช่ำๆอืม ทุกอย่างไม่มีป้ายติดป้ายป้ายบ่งบอกให้เรารู้ให้เราอ่านให้ลูกให้หลานฟัง เต่าเต่า เป็นพิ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 ธภัณฑ์นะจ๊ะ อืม ผู้ใดว่างๆสนใจ เนาะ พาลูกพาหลานมาเที่ยวกันได้เลย คือแนะนำอืม เห็นอะไรให้แบบสมัยเก่าแก่อะไรแบบนี้ อ่ะ ดูภาพกันไปทุกคน เพราะว่ารูปบ่บรรยายไม่อย่างแล้วเพราะว่ามันแบบมันมันครบอะเออมันดีอะคือแบบ เออมาเถอะอะไรแบบเนี้ย อืม บ้านบ้านเก่าแก่อันอย่างแบบเนี้ย เพิ่นให้เห็นได้เป็นอะไรนะ ภาพความทรงจำไว้เนาะเออใช่ ความทรงจำสมัยใดสมัยใด โอเคค่ะมื้อนี้เนาะก็เอามาให้ชมให้ฟังกันแล้วเด้อ บ๊ายบาย